ดีค่ะนั่นแน่เห็นเจนใส่เสื้อวิ่งแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาเล่าเรื่องนะคะ เล่าประสบการณ์ในเรื่องของการวิ่งการกุศลนั่นเองนะคะ การวิ่งการกุศลครั้งนี้นะคะ เจนวิ่งกับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะนำไปเป็นหักค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อสมทบทุนในการสร้างอาคารนวมินทระ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะคะ เจนวิ่งในระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ค่าสมัครอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เลขมงคลมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นการวิ่งระลึกถึงพ่อหลวงนะคะ โครงการนี้เลยชื่อว่าก้าวนี้เพื่อประชาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเหรียญรางวัลที่เจนได้รับนะคะ จัดขึ้นวันที่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสวยไหมคะ เป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพนะคะ นี่สวยมากค่ะ แล้วก็เสื้อนี่ค่ะ เสื้อวิ่ง นี่ ด้านหน้า นี่คือด้านหลังนะคะ แล้วก็ นี่สัญลักษณ์สิรินธรนะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ ก็เป็นงานวิ่งที่เจนประทับใจมาก แต่ตอนนั้นไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้วิ่งนะคะ ต้องใส่เสื้อสีดำนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ก็ใส่เสื้อสีดำนะคะ แต่หลังจากงานวิ่งอะค่ะ ก็คือคือจะได้รับเสื้อสองตัวนะคะ เจนสมัครที่หลังค่ะ เลยได้รับเสื้อที่หลังนะคะ ก็จะได้เสื้อสีดำแล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ ก็เป็นงานวิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เจนคราวนี้เจนวิ่งใส่กางเกงวอร์มขายาวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นฤดูหนาวนะคะ แต่พอเอาวิ่งจริงๆนะคะ ก็ร้อนเหมือนกันนะคะ แต่เป็นงานวิ่งที่ประทับใจมาก เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็เหรียญสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่มีเห็นไหมคะ มีสัญลักษณ์สร้างตึกเห็นปะคะ ค่ะภูมิใจมากเลยค่ะ ได้ทำบุญแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ งานต่อไปเดี๋ยวเป็นอะไรมาติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ